อันนี้ก็หันคือกัน แล้วแต่สมมติ อันหันไข่นี่จิตสัมผัสม่อนหันอีหลีนะ จิตทิพย์ จิตที่เป็นทิพย์สัมผัส ไปคือ คนก็ถามเพิ่นว่าแล้วแต่อัน ความเข้าใจของชาวโลกกัน ว่าอรอรเห็นก็ได้อรหันก็ได้ว่า อรหันก็มี หลายระดับสั้น อันลำลำดับแรกนี่บารมีเพิ่นนั่นว่าพุทธังสรณังคัจฉามิเช่นพุทธกาลนี่เท่านี้ก็ได้บรรลุ เพราะว่าบารมีเพิ่นมันเต็มแล้ว สั่งสมเต็มแล้ว ไม่ได้ว่าหลายนี่ ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง สังฆังสรณังคัจฉามิตอนนี้ก็ได้เป็นอรหันต์ขันโสบาโสโสดาปฏิผลแล้ว ได้ยังบ่ได้ยังตามหัวมัน <coughs> เหตุเพื่อบูชาพระพุทธเจ้า เพื่อศาสนา
ครับ
ทำเพิ่นขี้ข้านเวียนว่ายตายเกิด บนโลกในนี้อีก โลกเทวดาก็ขี้ข้านเกิด พรหมโลกก็ขี้ข้านเกิด
ครับ
คิดอยากเกิด โลกพระนิพพาน คือว่าเกิดแก่เจ็บตายนะเป็นโลกกัน